วัสดีกันด้วยนะครับ ก็ นี่เห็นไหม
เบอร์โทรก็ไว้
ไอวอลเขียวแจกฟรีฮะ ล็อกอินให้ครบ 5 วันสายล็อกห้ามพลาด ก็ ไปทำกันด้วยนะ แล้วก็จำได้ไหมจะมีท่าทางใหม่มาสองท่าทาง แล้วก็จะมี เดี๋ยวดูภาพเดิมๆเลย มันจะมีท่าทางใหม่มาสองท่าทางท่าทางอะไรนะ ที่มันแบกกระเป๋าเงินแล้วก็ท่าทางนอนบนเงิน เหมือน เป็นนอนบนเงินเวอร์ชั่นใหม่ใช่ไหมแล้วมีชุดผู้หญิงทรชนคนปล้นโลกมาแจกฟรี แล้วก็มีชุดผู้ชายน่าจะ ตู้อีโวมั้ง ไม่รู้นะ ก็ รอสุ่มกันได้เลย หรือว่ารอเขาแจกฟรีกันได้เลย น่าจะชุดผู้หญิงแจกฟรีก็เหมือนเดิมแหละ เกม Free Fire อะเนาะชุด Free Fire ต้องมา เป็นสายเติมอ่ะนะ ชุดผู้ชายมันก็ต้องมาเป็นสายเติมอ่ะ เพราะมันคือเกม Free Fire เพราะฉะนั้นก็ มารีวิววันนั้นอีก ก็ ID ผมก็ประมาณเนี้ย
That's the way.
Free Fire ผมเนี่ย คือเรียกได้ว่าเอา ID ไปขายได้นะ หรือว่าขายได้แต่ขี้เกียจเอา ID ไปขายอ่ะ มันเล่นมาถึงขนาดเนี้ย แพ้2 4v4 ดูนี่อุ้ยมันเล่นมาถึงขนาดเนี้ยมันขายไม่ได้ เพราะฉะนั้น ใครจะเอาก็รีบโทรมาถุย เวน
สมมติเท่าไหร่นะ
ถุย รู้สึกว่า Booyah in Style ก็คงจะแจกคืนนี้มั้ง
27เหรอ
เพราะว่า ถ้าไม่รีบๆแจกคืน
5 2 26
ถ้าไม่รีบๆแจกคืนนี้มันก็จะหมดเนาะ น่าจะภายในคืนเนี้ยแจกแน่ๆ แต่ไม่รู้นะว่าคืนไหน แต่ภายในคืนนี้นี่แหละแจกแน่ๆนะครับ ก็ รอด้วยเนาะ แต่ใครไม่อยากรอก็ เอ้ย Booyah in Style เขาอาจจะมี กิจกรรมมาเป็นของตัวเองนะ ไม่รู้ก็รอต่อไปนะ ไม่มีอะไรรีวิวแล้วอ่ะ เบื่อแล้ว
คนอะไรอยู่เนาะ
ไม่รีวิวแล้วกัน บ๊ายบาย อย่าลืมล็อกอินให้ครบ 5 วันไปเอาไอ้วอนด้วยนะ ไอ้พวกหน้าตูดเอ้ย
แล้วญาติ